ความสำเร็จประโยชน์ในการที่จะปรารถนาพุทธภูมิ ผู้หญิงไม่สำเร็จ สัตว์เดรัจฉานไม่สำเร็จ เทวดาก็ไม่สำเร็จ ต้องเป็นมนุษย์ผู้ชายเท่านั้น ปรารถนาจะเป็น พระโพธิสัตว์ ต้องตั้งความปรารถนาตอนที่เกิดเป็นบุรุษผู้ชายและตั้งความปรารถนา ความปรารถนานั้นจึงจะสำเร็จ โอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้ แน่นอนเราเกิดเป็นหญิงไม่เป็นไรเราสามารถตั้งความปรารถนาได้อ๋อปรารถนาแต่ความปรารถนานี้จะยังไม่สำเร็จ และกว่าจะปรารถนานี่ต้องตั้งความปรารถนาไว้20อสงไขยบางองค์ต้อง20อสงไขย ทีนี้พอ20อสงไขยนี่คือการตั้งความปรารถนานะ จากความเป็นบุรุษนะ ทีนี้ถูกพยากรณ์จะต้องถูกพยากรณ์ผ่านความเป็นบุรุษเพศชายแล้วก็ได้บวชในสำนักของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง กลายเป็นแบบนั้นอีกทีนี้ จึงจะสำเร็จ ถูกพยากรณ์ โอ้โหทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ถ้าเราไม่เจอพระพุทธเจ้าเราไม่ได้บวชของในศาสนาของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะสำเร็จไหมเนี่ย เหมือนพระพุทธเจ้าเราทุกวันนี้ที่เกิดเป็นสุเมธดาบส ตอนนั้นน่ะตอนเป็นสุเมธดาบส เงยหน้าขึ้นมามอง พระพุทธเจ้า นามว่าทีปังกร ตอนเนี้ย ปูหนังเสือเอาพูดง่าย กับขี้ตมเนี่ยกำลังจะให้ พระพุทธเจ้าและก็สาวกเดินข้ามไป มองเห็นชายจีวรของพระพุทธเจ้า อย่างเงี้ยเหลืองอลามมีความศรัทธาขึ้นมาว่าโอ้ ถ้าหากว่าเราเนี่ย จะ ทำลายอาสวะ ทำอรหัตผลให้ปรากฏหรือว่าจะดับกิเลสในตอนนี้เนี่ยก็ทำได้ แต่ว่า มันจะมีประโยชน์อะไรด้วยการไปคนเดียวถ้าอะไรเราเนี่ยบรรลุพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วสอนสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยให้บรรลุคือดับทุกข์ตาม อย่างนี้นะ ไม่ดีกว่าเลยนะดีนะ ก็เลยตั้งความปรารถนาอย่างเงี้ย แล้วพระพุทธเจ้าพระนามทีปังกรเนี่ยทราบความคิดทีนี้ โอ้นี่แหละสุเมธดาบสอย่างนี้นะต่อไปในอนาคตเนี่ยหลังจากนี้สี่อสงไขยกับอีกแสนกัป จะได้ บรรลุสัพพัญญุตญาณ มีพระนามว่าพระสมณโคดมนะคือโคตมะพุทธเจ้า ในขณะเดียวกัน สาธุการทั้งหลายเนี่ย ถูกเปล่งออกมาจากข้างบนน่ะ เทวดาทั้งหลายโออิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาแปลว่า ความปรารถนาใดๆของท่านน่ะคือของสุเมธดาบสน่ะ ที่ได้ปรารถนาแล้วจงสำเร็จให้มันประดุจดังพระจันทร์วันเพ็ญอย่างนี้นะ ที่มันผ่องใสน่ะนะ นี่คืออิจฉิตังปัตถิตังตุมหังที่พวกเราเอามาให้พรกัน นะขอความปรารถนาน่ะนั้นจงพลันสำเร็จ ให้เปรียบประดุจดัง เรียกว่าพระจันทร์วันเพ็ญนะพระจันทร์ในวันเพ็ญ อย่างเงี้ย ทีนี้ก็มีคำว่าตามมาเนี่ยตามมาหลังที่เราเอามายถานั่นแหละนะ กลายเป็นบทยถาของเราไป มันเป็นบทสาธุการของเทวดาทั้งหลายเนี่ยในข่าวครั้งนั้น นี่คือที่มาที่ไป
พระอาจารย์ครับเมื่อวานผม ไม่มีปัญญา กลับไปก็คิดว่า เราเข้าใจกามราคะปฏิฆะ เป็นเหมือนเชือกหนึ่งเส้นที่มีสองปลาย
อืม
เหมือนเหรียญหนึ่งเหรียญที่มีสองด้าน
อืม
แต่พอเมื่อวานพระอาจารย์ให้ความรู้ว่า มันคือสิ่งเดียวกันกับโลภโกรธหลง
อืม
ทีนี้ ก็ตั้งใจที่จะมาถามพระอาจารย์ว่า สองอย่างกามราคะกับสามอย่างคือโลภโกรธหลงเนี่ยโลภะโทสะโมหะมันเป็นอย่างเดียวกันได้ยังไงก่อนที่จะมาถามพระอาจารย์ก็เลยถามมรรคของตัวเองก่อน
อืมอืม
เพราะว่า เราก็มีพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ
อืม
เราก็มีกำลังมรรคของเราที่เราเจริญของมาเรื่อยๆก็ต้องมีปัญญาแทงมาได้บ้างเกิดความเทียบเคียงกันได้บ้าง
อืม อืม
ก็ได้คำตอบอะครับพระอาจารย์
อืม
ก็ได้คำตอบว่าจริงๆแล้วมันสิ่งเดียวกันเลย
ใช่ถูกต้อง
ว่ามันสิ่งเดียวกันเลย
มันเป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่าเลเวลมันต่างกัน มันเหมือนไม้ขีดไฟแล้วก็จุดเนี่ยไม้ขีดเนี่ยไฟแช็ก จุดเนี้ย เขาไม่เรียกว่ากองไฟหรอก ใช่ไหม แต่เมื่อเอาไปจุดต่อแล้วก็โอ้ลุกพึบใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกว่ากองไฟ เดิมที มันจะมีคำว่าอภิชากับโทมนัส อภิชาคืออยากได้นิดหน่อย โทมนัสคือ ปฏิเสธ ยังไม่เป็นกามราคะปฏิฆะนะ ในขณะเดียวกันอภิชากับโทมนัสเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ของเล็กน้อย โอ้อันนี้เหมาะสมนะสมควร น่าจะดี อันนี้ไม่เหมาะสมไม่ควรหรอกอะไรประมาณนี้นี่คืออภิชากับโทมนัสเป็นเพียงแค่ความยินดีกับขัดใจเล็กน้อย พอมันเป็นกามราคะปฏิฆะกลายเป็นว่า ยินดี อยากจะได้มาเริ่มแสวงหาแล้ว ขัดใจอยากจะผลักออก เริ่มปฏิเสธแล้วอย่างเงี้ยปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ทีนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นกามราคะปฏิฆะ พอเป็นกามราคะปฏิฆะ ทีนี้กามราคะปฏิฆะพอเลเวลมันใหญ่ขึ้นกลายเป็นโลภ โลภะในที่นี้เป็นโลภะที่จะสามารถไปฉกฉวยหยิบอะไรมาก็ได้ อย่างเงี้ย ถือวิสาสะได้มาเลยอย่างเงี้ย โทสะในที่นี้มีความพร้อมที่จะเสียดสีออกไปด่าออกไป นี่คือโทสะ ทีนี้โกธะคือความโกรธเป็นยังไงทีนี้ นั่นคือตอนที่เราชกต่อยกันออกไปแล้วนะ มันได้ชกได้ต่อยกันออกไปแล้ว เขาเรียกส่วนที่เรียกว่าโกรธข้างในเนี่ยเป็นโกธะคือความโกรธเพราะทำลายล้างไปแล้ว เขาเรียกว่าโกรธตอนที่ยังไม่ทำลายล้างแต่ยังอยู่ในใจเขาเรียกว่าโทสะ เพราะฉะนั้น บุคคลผู้เป็นปุถุชนเมื่อมีโทสะจึงต่อยกันได้แต่โสดาบันมีโทสะ แต่ต่อยไม่ได้ <laughs> จะมีแค่โลภะโทสะโมหะ แต่ไม่มีโกธะคือความโกรธเข้าใจไหมโลภะโทสะโมหะในจิตในใจของบุคคลผู้เป็นโสดาบันมีเต็มที่ 100% เหมือนเดิม แต่ไม่โกรธแล้วคือไม่โกรธถึงขนาดโกธะไม่โลภถึงขนาดว่าต้องไปลักขโมยใคร อย่างนี้นะทำไม่ได้ เลเวลที่มันต่างกันถูกบัญญัติเรียกชื่อให้แตกต่างกัน อนาคามีนู่น กามราคะปฏิฆะไม่มีอีกต่อไป แต่มีอภิชฌากับโทมนัสนิดๆหน่อยๆจะต้องไปละอภิชฌากับโทมนัสให้ได้ทั้งหมดเลย จึงจะสิ้นอาสวะ <laughs> ใช่ ด่าได้ <laughs> คือมันจะมีเลเวลของโลภะโทสะโมหะนี่แหละ คำว่าโทสะอีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่าโกธะที่เรียกว่าโกรธเลยเขาแปลว่าโกรธ ตอนที่เป็นโทสะเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นเลเวลที่จะสามารถทำให้ด่าแล้วก็ต่อยออกไปได้ โลภะมีอะไร มันจึงมีศัพท์บัญญัติเรียกศัพท์เหล่านี้มันแตกต่างกันทำไมมันเรียกหลายชื่อจังเลยอย่างนี้นะ เพราะเขาต้องการให้ทราบว่าอ๋อ เนี่ยบรรดาโจรทั้งหลายผู้มีความโกรธ ตบต่อยตีกันอยู่ตอนนี้ เราจะรู้เลยว่าอ๋อเขากำลังพูดถึงความโกรธเขาไม่ได้พูดถึงโทสะ เขาไม่ได้พูดถึงโทมนัสเขาไม่ได้พูดถึงปฏิฆะนะแต่เขากำลังพูดถึงอาการของโกธะคือความโกรธเลย ด้วยการบรรยายตอนนั้นว่าโอ้เราโจรทั้งหลายเนี่ยกำลังตบต่อยตีกันอยู่ตอนนี้นะ เพราะมีความโกรธ แต่พอพูดถึงความเป็นโสดาบันปุ๊บเขาจะไม่ใช่ความโกรธอะไรทีนี้บุคคลผู้เป็นโสดาบันจะยังคงมีโลภะโทสะโมหะ กลายเป็นใช้คำว่าโลภะโทสะไปอย่างเงี้ย โทสะเลเวลมันน้อยกว่าความโกรธ มันเป็นอย่างเงี้ยโลภะโทสะโมหะ จะเป็นความโกรธเหมือนกันนั่นแหละแต่เลเวลของมันเป็นความโกรธที่รู้ตัวแล้วไม่สามารถ ด่าออกไปได้ โกรธแล้วไม่สามารถต่อยใครออกไปได้ อย่างเงี้ยนะนี่คือเลเวลของบุคคลผู้เป็นโสดาบัน นะ แต่ถ้าโกรธแล้วด่าโกรธแล้วต่อยออกไปได้อันนั้นไม่ใช่อันนี้คือโกรธเต็มๆ <laughs> นี่คือเลเวลของมัน ด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถคุมอาการของโทสะได้ นั่นแสดงออกถึงบุคคลผู้ขาดสติ ผู้ขาดสติคือไม่เป็นโสดาบันอย่างแน่นอน นะ โสดาบันอย่างน้อยต้องรู้ตัวว่าอ๋อนี่คือโทสะเกิดขึ้นแล้วกับตัวเอง แล้วแสดงกิริยาการที่ดีงามออกไปได้มีโทสะเต็มที่ มีโลภะเต็มที่เหมือนเดิม แต่กิริยาอาการของการลักขโมยกิริยาอาการของการทำร้ายทำปาณาติบาต นะตบตีออกไปจะไม่ปรากฏ จะไม่ด่าใครแบบอย่างเงี้ยเสียหายหายอย่างเงี้ยนะ
ยกตัวอย่างนะคะพระอาจารย์
อืม
สองคนทะเลาะกันเรื่องเดียวกัน
อ่า
คนหนึ่งก็ด่าเต็มที่
อ่า
อีกคนหนึ่งบอกจ้ะ
อ่า
แต่โกรธเท่ากันเหมือนกัน
<laughs> ใช่ถูกต้อง
ประมาณ
อ่า
นี้ใช่ไหมคะโกรธกับโทสะ
ใช่ ถูกต้อง
ความโกรธคือเท่ากันแต่การแสดงออกต่างกัน
ใช่ ถูกต้องใช่
แม้จะนั่งทะเลาะเรื่องเดียวกัน
ใช่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
โสดาบันมีสติปัญญาพอที่จะ ควบคุมความโกรธให้อยู่แค่ความโกรธ อย่างนี้นะ ปุถุชนไม่ได้มีสติปัญญาพอที่จะควบคุมมัน จึงปลดปล่อยความเป็น ความโกรธออกมาได้เต็มที่ อย่างนี้นะ นี่คือความแตกต่างกัน ทีนี้พอปลดปล่อยออกมาเขาเรียกว่าโกธะแล้วทีนี้เขาเรียกว่าความโกรธ อย่างนี้นะ เดี๋ยวไปดูว่าโลภะเนี่ยเขาใช้คำไหน โมหะเขาใช้คำไหนไม่แน่ใจนะขออภัย
เมื่อกี้พระอาจารย์พูดคำว่า รู้เนื้อรู้ตัว ไอ้ความรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลานี่ มันยังไงครับพระอาจารย์มันเหมือน ผมไม่แน่ใจว่ามันคือการ ทรงฌานแต่ไม่ต้องเข้าฌานหรือเปล่า
ไม่
ความรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับรู้ความคิดรู้รูปว่ามันอยู่ยังไง
รู้ใช่ รู้ในขณะที่เราพูดถึงแค่สติกับสัมปชัญญะ
ใช่
แต่แน่นอนแน่นอนถ้าหากบุคคลผู้เป็นโสดาบันเนี่ยมีการกำหนดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นปฐมฌานขึ้นมาปั๊บทันที
ใช่
ไม่ว่ากิริยาอาการจะเป็นการยืนเดินนั่งนอน จะมีความเป็นปฐมฌานเกิดขึ้นมารองรับ ทันทีเลย นะถ้าเป็นโสดาบันนะ ในขณะเดียวกันรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยจริงๆสามารถทำได้แม้กระทั่งความเป็นปุถุชน บุคคลผู้เจริญสติมา เป็นบุคคลผู้มีสติสัมปชัญญะมี และสามารถมีสติระลึกมีสัมปชัญญะรู้ตัวเนี่ยได้อยู่ตลอดเวลา โกรธอ๋อไม่เป็นไรเรามีความโกรธ เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเหล่านี้จะเป็นโสดาบันบุคคลไม่ใช่ เป็นเพียงแต่ว่ามีกุศลธรรมคือสติกับสัมปชัญญะเนี่ยเป็นสิ่งที่คอยควบคุมดูแลกิริยาอาการเนี่ยเอาไว้อยู่ได้ นะ
ขออนุญาตถามครับอาจารย์ ความรู้ตัวทั่วพร้อมในอานาปานสติที่เคยเรียนมาเนี่ย ก็เป็นลักษณะเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าในกรณีของผมเวลาเกิดความรู้ตัวทั่วพร้อมกลับไม่ได้เกิดจากอานาปานสติแต่ว่าเกิดจากพระรัตนตรัย
อืม อ่า
คือเหมือนกับว่าพอเรา พระรัตนตรัยไประดับหนึ่งแล้วครับ
อืม
มันจะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดขึ้นแล้วก็สามารถ รับการกระทบทุกๆอย่างพร้อมๆกันได้
อืมใช่
ก็เลยโน้มนำมาพิจารณาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนนี้ก็ยังไม่ใช่ ระดับของ คือมันจะเป็นที่ต้องลึกกว่านี้ไหมหรือว่า เหมือนพระอาจารย์บอกว่าสามารถกำหนดเป็นพระโสดาบันสามารถที่จะ กำหนดปุ๊บเป็นฌานได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ถูกต้องสามารถทำเป็นฌานได้เลย
มีผลดียังไงสำหรับการที่ ก็เป็นระดับเนี้ยก็โอเคแล้ว
ความแตกต่างกันอย่างนี้ บุคคลผู้เป็นโสดาบันแน่นอนเขาปราศจากสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เวลาระลึกไปในกายเนี่ยเห็นกายทันทีเลยความไม่ใช่เราปีติเกิดขึ้นมาทันทีปั๊บทันทีเลย ด้วยอาการถ้าใครเคยทำ แล้วปฐมฌานปรากฏมันจะมีอาการแบบว่าเวลาเราลึกไปหาผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกมองดูกระดูกในแต่ละท่อนในร่างกายเรา ตอนนี้มันคือส่วนที่อยู่ลึกที่สุดของร่างกายกระดูกแต่ละท่อนแต่ละท่อน วางเรียงรายกันอยู่ตอนนี้คือโครง ที่มันตั้งผมตั้งขนตั้งเล็บตั้งฟันตั้งหนังให้อยู่ได้ ตั้งอยู่บนเก้าอี้ได้แบบไม่ล้มพับลงไปก็เพราะกระดูกนี่แหละ นะในขณะเดียวกันเราลองลึกถึงกระดูกซิว่ากระดูกเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ชิ้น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 ส่วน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  ของโครงที่อยู่ส่วนในสุดของร่างกาย กะโหลกศีรษะเนี่ยแขน ขาก้น อย่างเงี้ยนะ กระดูกสันหลังกระดูกซี่โครง กระดูกกะโหลกกระดูกคออย่างเงี้ยนะ เวลาเรากำหนดรู้ มันจะมีอารมณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาคือ สติระลึกเห็น โครงกระดูก แล้วมีสัมปชัญญะรู้ตัวว่านี่คือกระดูกนะโครงกระดูกนะ แล้วมีความเห็นว่าไม่ใช่เรา จริงๆนะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่กระดูก ไม่ใช่เราเลยมองดูกระโหลกศีรษะเอ้ากระโหลกศีรษะก็เป็นเพียงแค่กระดูก มองดูก้นที่สัมผัสกับพื้นเอ้าก็เป็นเพียงแค่กระดูกกระดูกสันหลังไล่ไปถึงกระดูกก้นกบตั้งอยู่บนพื้นอยู่ตอนนี้มองไปดูขาของตัวเองเอ้ามีแต่กระดูกกระดูกขาซ้ายกระดูกขาขวา ก็ตั้งอยู่เฉยๆมีความเห็นว่าไม่ใช่เราที่เป็นกระดูกกระดูกไม่ใช่เรา มันจะมีอารมณ์ของปีติเล็กๆเกิดขึ้นมาทันทีปั๊บ มีความสุขที่ในการที่เกิดจากการมองกระดูกอย่างเงี้ยได้ มีอารมณ์ที่เป็นอุเบกขา นะที่เป็นเอกคตานะที่เป็นเอกคตาตรงนี้เกิดขึ้นมารองรับ การตรึกถึงกระดูกการใคร่ครวญถึงกระดูกคือวิตกกับวิจาร อารมณ์ที่เราไม่เป็นกระดูกกระดูกไม่เป็นเราเริ่มเป็นอารมณ์ที่เป็นปีติให้เราได้รู้สึกสบายๆขึ้นมาใช่ไหมเริ่มมีความสุขจากปีตินี้มีอารมณ์ที่เป็นเอกคตา ขึ้นมาเขาเรียกว่าปฐมฌาน แล้วไม่ต้องพูดถึงโสดาบันที่มีความเห็นในกายหายไป แล้วลึกถึงตรงไหนปุ๊บปฐมฌานเกิดขึ้นมาปั๊บทันที ด้วยการทำอย่างนี้ นะ แบบอัตโนมัติ
พระอาจารย์ครับมันจะคล้ายๆกับเวลาเราพิจารณากายหรือเวลาเราระลึกเราดูขันธ์ห้าก็ตามเนี้ยครับ
อ่า
ไอความรู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเราทาแป้งอย่างเงี้ยครับมันสบายตัวแบบเนี้ย
อ่า อืม อ่า
เราก็คือพิจารณาไปแล้วมันก็เกิดไอความรู้สึกว่า เออเหมือนเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จเหมือนเราสดชื่นจังอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดา มันจะมีผลไปถึงกายมีผลไปถึงจิตใจ จิตใจจะได้รับผลกระทบอย่างเต็มๆเลยกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะส่วนของนามธรรมเนี่ยมันส่งผล ตอนที่เรามีความเห็นว่าเป็นกาย กายเป็นเราอย่างเงี้ยนะคือเราเป็นกายกายเป็นเรา เราจะมีความหนักอกหนักใจอยู่ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับจิต จิตมันจะแบกรับภาระของกายเอาไว้ แต่พอมีความเห็นว่าเราก็ไม่ใช่กายกายก็ไม่ใช่เรานะ ผ่านสติสัมปชัญญะแล้วก็สัมมาสมาธิที่เป็นปฐมฌานอย่างเงี้ย มันจะเริ่มมองเห็นว่าจริงๆแล้วกายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กายแสดงว่าเรื่องที่เกี่ยวกันกับกายเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย นะ ตัดความกังวลได้เยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของกาย ความทุกข์ที่เกี่ยวกับกายเนี่ยจะถูกทำลายออกไปแบบ อัตโนมัติเพราะการเข้ามาเห็นว่ากายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กาย แล้วสามารถเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ย ในบุคคลผู้เป็นโสดาบันบุคคลเนี่ยแบบง่ายๆแล้วลึกขึ้นมาปุ๊บเป็นทันทีปั๊บอย่างเงี้ยนะ แล้วลึกถึงส่วนไหนส่วนนั้นเป็นแล้วก็มองเห็นส่วนอื่นด้วย นะส่วนที่เป็นนามธรรมอื่นๆนะ สามารถทำฌานได้ตอนยืนตอนเดินตอนนั่งตอนนอนก็ได้อย่างเงี้ย คือสามารถเป็นฌานได้นะ